สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้ครูจะขอย้อนอดีตไปถึงสมัยเมื่อคุณแม่ท่านนำขนมนี้ไปทำบุญที่วัดเป็นประจำนะคะ นั่นก็คือขนมมะม่วงทิพย์เสวยนั่นเองค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นครูต้องขอขอบคุณท่านที่ส่งมะม่วงอกร่องจากภาคใต้และภาคอีสานมาให้ครูนะคะ ที่ให้ครูทำการสอน และขอขอบคุณท่านที่มอบค่าใช้จ่ายนะคะ ช่วยสนับสนุนขอบคุณมากค่ะ นำมะม่วงสุกมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็วางเช็ดให้เขาหมาดๆหน่อย เราก็ปอกเปลือก แล้วเราก็ฝานเอาแต่เนื้อเขาค่ะ แล้วเอาเมล็ดเขาออกนะคะ จะได้มากะละมังใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่เครื่องปั่นค่ะ ครูจะใช้เนื้อมะม่วงที่ปอกแล้วนี้นะคะ 2 กิโลค่ะ เราก็จะตักใส่โถปั่นนี้เข้าไป ประมาณครึ่งโถนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณครึ่งโถ แล้วเราก็จะนำไปปั่นให้ละเอียดจนเหลวเป็นน้ำเลยค่ะ เราจะปั่นกันจนละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนผสมที่ทำให้มะม่วงเวลากวนออกมาแล้วมีรสชาตินุ่มนวลนะคะ ก็คือแป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเสียน ใช้ 50 กรัมค่ะ แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะหรือ 20 กรัม แป้งเท้า 1 ช้อนโต๊ะหรือ 10 กรัม เกลือ 1 ช้อนชาหรือ 5 กรัม หัวกะทิ 1 ถ้วยหรือ 250 กรัมค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดละลายให้เข้ากัน แล้วนำไปผสมกับมะม่วง 2 กิโลที่เราบดไว้นะคะ แล้วจึงนำไปกวนค่ะ นำส่วนผสมที่เราผสมไว้ที่เป็นแป้งกับกะทินะคะ มารวมกันกับมะม่วงที่เราปั่นไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็เปิดไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ การทำมะม่วงกวนห้ามเปิดไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเปิดไฟแรงแล้วเขาจะกระโดดเป็นน้ำกระเด็นออกมาโดนเราร้อนนะคะ เปิดไฟอ่อนค่ะ ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆ คนที่ตัดสินใจจะทำมะม่วงกวนนะคะ ต้องคิดดูให้ดีนะคะ เพราะใช้เวลานานมาก ถ้าเราสังเกตเห็นนะคะ ในขณะที่กวน น้ำมะม่วงที่เรากวนอยู่นี้นะคะ มีการเดือดแล้วกระเด็นออกมา เราก็ต้องหรี่ไฟทันทีนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาเป็นแบบนี้นะคะ ปิดไฟทันทีนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆ เคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งที่ครูใช้นะคะ เวลากวนนะคะ ครูจะเปิดพัดลมแรงสุดเลยค่ะ เป่าไปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เขาเดือดขึ้นมา แล้วเขาจะได้ไม่กระเด็นโดนเรานะคะ แล้วก็แห้งเร็วด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ ครูก็ใช้พัดลมเป่าไปด้วย ถึงแม้เขาจะเดือดนะคะ ครูก็คนเร็วๆ แล้วครูก็ใช้พัดลมนะคะ เป่าเขาออกไปด้วยค่ะ ก็จะทำให้เขาเดือดแล้วก็แห้งเร็วด้วย แต่ถ้าเขากระเด็นมากๆ ครูก็หรี่ไฟเขาเหมือนกันนะคะ เรากวนจนลักษณะเขาแห้งลงแล้ว เขาก็จะกระเด็นน้อยนะคะ ก็จะกระเด็นน้อยลงแล้ว เพราะเขาเริ่มข้นขึ้นมาแล้ว ทีนี้ เราก็จะขยายให้เขาเป็นแผ่นใหญ่ขึ้นแบบนี้ค่ะ กว้างขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ระเหยไอน้ำออกไปมากๆนะคะ ครูยังใช้พัดลมเป่าอยู่ตลอดเวลานะคะ ในขณะที่กวนเป่าแรงๆเลยค่ะ เขาจะได้แห้งไวๆค่ะ จะกวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะหลุดล่อนจากกระทะ แล้วก็ไม่ติดไม้พาย ไม้พายนักเรียนควรใช้ไม้พายที่เป็นซิลิโคนนะคะ เพราะว่าจะเห็นลักษณะการหลุดล่อนได้ง่าย จะเห็นว่า กะทิจะแตกมันนะคะ แล้วก็ จะทำให้ มะม่วงของเราเนี่ย หลุดล่อนออกจากกระทะได้ ชิมดูก็ได้นะคะ ตอนนี้อร่อยมากค่ะ ตักทานได้เลยค่ะ ครูยังเปิดพัดลมอยู่นะคะ ครูจะเปิดพัดลมไปเรื่อยๆค่ะ เปิดให้เขาช่วย ขนมก็จะได้ ระบายอากาศไอน้ำออกไปแล้วก็ แห้งเร็วขึ้นนะคะ ใจเย็นๆนะคะนักเรียน ต้องใช้ความอดทนมากค่ะ เห็นไหมคะ แล้วจะอร่อยมากด้วย เห็นไหมคะ ดูเนื้อเขาสิ เห็นไหม น่าอร่อยมากเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นักเรียนสังเกตเห็นนะคะว่าน้ำกะทิเขาแตกมันออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เขาเริ่มหลุด ร่อนจากกระทะออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เราจะให้เขาร่อนจากไม้พายค่ะ ถึงจะใช้ได้นะคะ ครูยังเปิดพัดลมช่วยอยู่นะคะ เพราะว่าจะได้ ระบายไอน้ำเขานะคะ สีสวยนะ น่าทานมากค่ะ ตอนนี้ใครจะหยิบชิมดูก็ได้นะคะ อร่อยมากค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ครูเปลี่ยนมือแล้วนะคะ นี่ ครูให้ครูแดงมาช่วยแล้วค่ะ เป็นขนมที่อร่อยมาก ใช้ระยะเวลานาน ถ้าทำเยอะแนะนำให้ใช้เครื่องนะคะ ลักษณะที่ได้นะคะ ครูจะแบ่งออกมาเป็นแผ่นแบนๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เราเห็นเขาตกน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันของกะทิค่ะ ครูก็จะ แบ่งออกมา แล้วครูก็จะนาบลงไปให้เขาแบนๆแบบนี้ค่ะ ในกระทะ แล้วก็ นะคะ ทำการกดเขาลงไปค่ะ เราจะนาบให้เขาหอมนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอม แล้วก็ค่อนข้างที่จะแห้งมากๆค่ะ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปกดใส่พิมพ์นะคะ ดังนั้นเขาจะได้ไม่ติดมือเรานะคะ จะมีกลิ่นหอมมากเนี่ยค่ะ นักเรียนค่อยๆนาบลงไปนะคะ นาบลงไปจนกระทั่ง เปิดไฟอ่อนๆนะคะ นาบลงไปจนกระทั่งเขามีหนัง เป็นสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อาจจะไหม้นิดๆ อย่าไหม้มากนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาแห้งๆลงไปค่ะ ค่ะ เขาก็จะแห้งลงไปเนาะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ หอมมากเลยเนี่ยค่ะ นะคะ ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ จะมีน้ำนะคะ นี่เป็นน้ำกะทินะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราใช้นิ้วสัมผัสดูนะคะ ก็ไม่ติดนิ้วมือเรานะ ประมาณขนาดนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เวลาที่เรานำขนมขึ้นมานะคะ จากกระทะนะคะ เราวางกระจายแบบนี้นะคะ เฉลี่ยให้เขาออกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วให้เกิดช่องว่างนะคะ อย่ารวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ ให้กระจายกระจายแบบนี้ เพราะว่าจะทำให้ขนมของเขาเนี่ยไม่เป็นเหือด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จะทำงานง่ายด้วยนะคะ เวลาอัดลงพิมพ์ ห้ามนะคะ ห้ามนักเรียนเอามาวางรวมกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าวางเป็นก้อนแบบนี้เขาจะมีเหือข้างล่างนะคะ ถ้าขนมเรามีเหือข้างล่างแบบนี้นะคะ เราก็นำลงไปกวนใหม่นะคะ พอขนมเขาเย็นแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะนำขนมนะคะมารวมตัวกันได้นะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็นำขนมนะคะ มารวมกัน ต้องเย็นนะคะ ถ้าร้อนๆอยู่เดี๋ยวเขาก็เป็นไอน้ำ แล้วเราก็เก็บใส่กล่อง ครูจะใช้พิมพ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เรากดง่ายแล้วก็เร็วด้วยค่ะ ครูจะชั่งน้ำหนัก มะม่วงที่เรากวนแล้วเนี่ยอยู่ที่ 50 กรัมค่ะ หรือจะ 45 กรัมก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนนะคะ จากนั้นเราก็จะคลึงให้เขาเนียน แบบนี้ แล้วเราก็ใส่เข้าไปค่ะ นะ แล้วก็กด นะคะ แล้วเราก็กดด้านนี้นะคะ ล็อกมือไว้นะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเคลื่อนลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ย้ำๆเขานิดนึง แล้วเราก็ค่อยๆถอนตัวเขาออกมา เขาก็จะเป็นลายสวยงามแบบนี้ค่ะ มะม่วงทิพย์เสวยนี้นะคะ เมื่อเราอัดลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องนำไปผึ่งลม หรือไม่ก็ตากแดดนะคะ ประมาณสัก 2-3 แดดค่ะ หรือผึ่งลมไว้สักวัน2วันนะคะ ลายเขาจะยิ่งชัดเจนและสวยงามมากขึ้น รูปร่างเขาก็จะกระชับมากขึ้น ทานอร่อยมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะนำไปใส่ตู้เย็นนะคะ สุดยอดเลยค่ะ คิดถึงอดีตค่ะ เมื่อสมัยที่ครูยังเป็นเด็กนะคะ คุณแม่ท่านจะทำขนมมะม่วงทิพย์เสวยเนี่ยค่ะ แล้วจัดใส่ปิ่นโตนะคะ ให้ครูแล้วก็น้องๆนำไปทานที่โรงเรียนด้วยค่ะ เวลาที่เราจะนำไปขายนะคะ ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็ใส่กล่องฝาโดมแบบนี้ได้นะคะ ชิ้นเดียวค่ะ หรือเราจะใส่แบบ4ชิ้นอย่างนี้ก็สวยดีนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ มะม่วงทิพย์เสวยของเรานะคะ นักเรียนคะ ก็เป็นอันว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนทุกท่านก็คงจะมีความสุขและสนุกกับการทำขนมไปกับครูนะคะ พบกับครูใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ